เหลือเชื่อไหมครับ ซาปา เมืองท่องเที่ยวมีชื่อเสียงโด่งดังของเวียดนาม เพิ่งบูมขึ้นมาเมื่อ 30 ปีมานี้เองครับ เขามีกระเช้าไฟฟ้ากันแล้ว ภูกระดึงของเราเนี่ยครับ มีมาก่อนหลายสิบปี ยังสร้างกระเช้าไม่ได้เลยครับ อนาถจริงๆ แต่เดิมซาปาแถวนี้นะครับ มีแต่ชาวเขา 4-5 เผ่าอยู่กันครับ ไม่มีชาวเวียดนามอยู่ด้วยซ้ำไป จนเมื่อปี 2430 หรือเมื่อ 136 ปีก่อน นับถึงปี 2566 นะครับ ฝรั่งเศสชนะการสู้รบกับจีน ก็เลยมายึดแถวนี้ครับ ถึง 2452 นะครับ หรือเมื่อ 114 ปีที่แล้ว ก็เริ่มมีชาวฝรั่งเศสที่เป็นพลเมืองนะครับ มาอยู่ที่นี่ มาตั้งเป็นเมืองที่นี่เล็กๆนะครับ เพราะว่าภูมิอากาศคล้ายๆกันในยุโรปหรืออย่างสวิตเซอร์แลนด์อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าอยู่บนเทือกเขาสูงครับ และนับตั้งแต่ปี 2463 หรือ 103 ปีก่อนนับถึงปี 2566 นี้เนี่ยนะครับ ก็เริ่มมีชาวฝรั่งเศสมาอยู่กันเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังเนี่ยครับ สร้างคฤหาสน์กันประมาณสัก 200 กว่าหน่วยนะอยู่กันอย่างเป็นความสุขอย่างนึงของเขานะครับ เป็นเมืองตากอากาศตั้งแต่นั้นมาครับ การมีคนรวยๆมีฐานะนะก็คือชาวฝรั่งเศส เจ้าอาณานิคมมาอยู่ที่นี่เนี่ยครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ที่นี่หรือเวียดนามรวยขึ้น ดังนั้นความฝันของไทยเนี่ยครับที่บอกว่าอยากให้คนรวยๆมาอยู่เมืองไทยเยอะๆ จะทำให้ประเทศชาติเรามีการพัฒนามากขึ้น อันนี้อาจเป็นความฝันครับ เพราะทำไมความเป็นจริงแล้ว พวกต่างชาติมาอยู่กันเยอะๆ เขามาเสพสุขหรือมาเอาทรัพยากรกลับประเทศของเขามากกว่าที่จะมาพัฒนาประเทศนี้นะครับ พวกฝรั่งเศสก็อยู่กันอย่างมีความสุขอิ่มหมีพีมันนะครับ จนถึงช่วงที่มีการสงครามปลดปล่อย เวียดนามจากฝรั่งเศสก็มีการสู้รบกันไปเรื่อยเนี่ยครับ จนถึง 2497 หรือเมื่อประมาณ 69 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ นับถึงปี 2566 เนี่ยครับก็เลยสิ้นสุดสงคราม บ้านเรือนต่างๆ ที่สร้างมาเป็นคฤหาสน์สวยงามต่างๆ ก็ถูกทำลายกันไปเยอะแยะนะครับ เมืองแห่งนี้เนี่ยครับก็เลยกลายเป็นเมืองที่หลับไหลไปพักหนึ่ง เพราะว่าไม่มีใครอยู่นะต่างคนต่างหนีตายกันไปหมดครับ ผ่านไปเป็น 10 ปีนะครับ จึงมีชาวเวียดนามพื้นราบขึ้นมาอยู่อาศัยที่นี่บ้าง แต่ว่าเมื่อปี 2522 ตอนที่จีนมายึด บุกตีเวียดนามเนี่ยครับทางด้านเหนือก็มายึดพื้นที่ตรงนี้เนี่ยครับแล้วไล่ชาวเวียดนาม ลงพื้นราบไปครับ เหลือเชื่อนะครับจนถึงปี 2536 หรือเมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยครับ จึงทำให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวขึ้นมา เพียงแค่ 30 ปีนะครับมีการสร้างกระเช้ามีสารพัด แตกต่างจากภูกระดึงของเราเนี่ยครับนี่นะครับซาปามีการพัฒนากันมากมาย ไม่ได้ติดอยู่กับเรื่องความคิดเดิมๆแบบเมืองไทยนะครับเราควรศึกษาเป็นแบบอย่างไว้บ้างในบางกรณีครับ